นี่ครับคุณเคยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับว่าฉันอยากจะวางของ display ยังไงให้มันสวยไหมบางครั้งเนี่ยการที่เรามีของดีๆที่มีคุณค่าทางจิตใจแต่ว่าพอวางปุ๊บมันเอ๊ะมันดูแห้งๆเหี่ยวๆนี่ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณหมวย
ค่ะ YS ค่ะ
YS นะคุณหมวยเนี่ยเขามี
ค่ะ
Product ตัวหนึ่งที่เอามาโชว์ที่ BuiltInStudio ครับเป็นตัวที่ทำ display แล้วสามารถที่ทำให้ของของคุณจากของธรรมดาแห้งๆอ่ะมันดูมีชีวิตชีวา มันดูสวย มันดูแบบโอ้โหเนี่ยแหละนะ
ค่ะ
อ่ะ คือเวลาที่เราเดินเข้าไปในครัวนะครับ แล้วช่วง backsplash หรือช่วงตู้ลอย บางครั้งเนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าเป็น background ของตัว living room ที่แบบอยู่ผนังหรือตัว pantry ถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าการที่เราจะต้องมีชั้นที่ดูดีนะฮะเผอิญว่าผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่ามันดูทันสมัยเพราะมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีไฟเรื่อยๆนะ แล้วเวลาเอาของมาวางมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดีไหมอ่ะ พี่หมวยช่วยแนะนำนิดหนึ่งว่าไอ้ตัวเนี้ยตัว ลักษณะของอลูมิเนียมตัวของมันเนี่ยมันทำมาจากอะไรยังไงบ้างฮะ
คือจริงๆเนี่ยไอลักษณะของตู้ concept อันนี้มันเป็นเหมือนกับเป็น display เนาะตู้ display อะค่ะก็คืออันเนี้ยมันเป็นตู้สำเร็จรูปเลยก็คือแบบว่าช่างบิวไม่ต้องบิว
เป็น modular ใช่ไหมก็คือเป็นบล็อกบล็อกอย่างนี้หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกสมมุติถ้าผมไม่อยากเอาปลั๊กผมอยากจะทำ
เป็น modular ใช่ ใช่ค่ะ
shelf อย่างเดียวผมเอามาต่อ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 กัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
มันก็ต่อกันได้แบบว่าต่อเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือว่าต่อจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วมันเป็นบล็อกอย่างนี้แล้วมันมีสูงไหม
ใช่ค่ะ เออมันก็เป็นไซส์นี้แล้วก็ต่อกันอย่างเงี้ยค่ะต่อขึ้นไปเรื่อย
อ๋อก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะต่อกันซ้ายหรือต่อแนวตั้ง
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมอ๋อ
ก็ต่อ สองชั้นหรือต่อสามชั้นแล้วแต่การออกแบบของดีไซเนอร์นะคะ
ซึ่ง ซึ่งไอ้ขวดเนี่ยอันนี้ fix ถูกไหมมันไม่สามารถปรับระดับได้พอดีกับขวดไวน์พอดี
อ่า ค่ะ เออใช่ค่ะอันนี้ก็
โอ้แต่พอดีเลยนะสวยนะ
ถูกออกแบบมาแล้วไงคะก็แบบว่าใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็แล้วทีนี้ก็ไอการ display ข้างหลังที่มันมีแสงไฟอันนี้เนี่ยอันนี้ก็คือมันเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่อง wall panel นะคะ
ครับ
ก็คือเป็น
มันดียังไงตัวเนี้ย
เออมันดียังไงใช่ไหมจริงๆเราข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะคริลิกนะแต่ว่ามันอะคริลิก
อะคริลิกแต่ดูแล้วแสงมันเท่ากันหมดเลยนะ
ใช่อะคริลิกนำแสงอะเป็นอะคริลิกพิเศษนะไม่ใช่อะคริลิกอะไรก็ได้นะ
เดี๋ยวนะแล้วไฟมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลาง
จริงๆแล้วไฟมันอยู่สองข้างอะ
อ้าวแล้วเวลาอ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้ดูแล้วน่าสนใจมากนะคือกลายเป็นว่าผนังเนี่ยมันเหมือนแสงมันออกมาเท่าๆกันหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะแต่ไฟมันอยู่แค่ข้างๆแล้วเวลาสมมุติถ้าเกิดเราต้อง
ใช่
service ไฟอ่ะเราก็ถอดแผงอะคริลิกออกมาก่อน
อืม ใช่ค่ะคือตรงนี้ก็มียางแล้วก็มีแต่ว่าจริงๆไอ้เรื่อง service ไฟเนี่ยพูดถึงว่าถ้าเกิดอะไรที่มันเป็น LED อะค่ะคือตอนนี้เทคโนโลยีมันล้ำมากอะนะคือการ service ไฟมันน้อยมากๆอะคือบางทีอาจจะต้องเกิน5
อ๋อ
ปีขึ้นไปอย่างเงี้ย
โอ้เหรอ
ใช่ใช่ลูกค้าก็ใช้จนลืมเหมือนกันอะ
อ๋อ ใช้จนลืม <laughs> ลืมว่ามีไอ้ชั้นตัวนี้อยู่ใช่ไหมอ่ะโอเคก็อย่างนี้ ด้วยความที่ว่าเอามาโชว์แล้วเนี่ยก็เวลาที่คนเดินเข้ามาก็จะค่อนข้างเป็นที่สะดุดตาเพราะว่าเฮ้ยมันมี display ที่สามารถทำให้ของมันสวยดูแก้วเลย
ค่ะ
นะเนี่ยเอาง่ายๆนะคุณ อันนี้คือเปล่าๆไม่ได้มีไฟเห็นไหมแต่เวลาที่มันเอามาวางกับแสงไฟ
อืม
เป็นไง
ใช่ดูดีสวยอะ
สวยไหม เนี่ยนะอ่ะก็ต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นคอลเลคชันนะฮะที่เอามาเรียงแล้วมันทำให้
ค่ะ
pantry หรือห้องครัวหรือ background หรืออีกอันหนึ่งที่ผมทำอยู่ก็คือจะเป็นพวก Man Cave Studio อ่ะเป็น Man Cave แบบห้องที่ เขาเรียกว่าเติมฝันวัยเด็ก
ค่ะ
บางทีอยากจะมีห้องพิเศษที่แบบเฉพาะเพื่อนสนิทมาห้องเชียร์ฟุตบอล นะ
man cave สำหรับผู้ชายเท่านั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่ Man Cave เนี่ยมันเป็น
อ๋อ
man cave นะ
ค่ะอ๋อ
มันเป็นห้องที่เขาเรียกว่าอย่างชั้นสะสมผู้หญิงก็เป็นกระเป๋า
อ่า
ของที่แบบตุ๊กตา figure นะ art toy อะไรอย่างเงี้ยหรือห้องที่มีโต๊ะพูล
อืมค่ะ อ่า
นึกออกไหมหรือห้องซิมตีกอล์ฟ
อ่าอ่า
เนี่ยพวกเนี้ยคือมันเป็นห้องกิจกรรมอเนกประสงค์ที่เฉพาะพิเศษสำหรับบ้าน
ค่ะ อ่า
นะแล้วที่สำคัญเลยคือห้องนี้มันตอบ
ค่ะ
need ตัวเองอ่ะเราก็เรียกว่าเป็น
ค่ะ
man cave ก็คือห้องที่สำหรับฉันน่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาก็จะเป็นเพื่อนสนิท
อืม
แบบญาติสนิทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาไปตกแต่งบ้านคนแขกไปใครมาทั่วไปเขาเอ้ยนี่บ้าปะวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนเห็นไหมเขาทำเล้าดีๆอยู่ข้างในห้องผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ทำให้ห้องมันเปิดตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำออกมาเพื่อตัวเอง
คือมันตอบโจทย์ในลักษณะที่ว่าการมันสร้างบรรยากาศแล้วคือเหมือนกับการที่เรา man cave เนี่ยฟังดูแล้วเหมือนเราอยู่ข้างนอกเหนื่อยๆนะแต่เรากลั่บมาเนี่ยเราอยากมีพื้นที่ของตัวเอง
ใช ใช่ใช่
เราอยากสร้างบรรยากาศเราอยาก relax เราอยากผ่อนคลายแล้วซึ่งตรงนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ในความรู้สึกที่แบบเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยแบบทุกอย่างโลกข้างนอกเนี่ยก็คือให้มันอยู่ข้างนอกไป
เนี่ยถูกต้องเลยเอาอย่างผมเล่นจักรยานนะ
ค่ะ
ผมก็อยากจะมี moment หนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเรานั่งดื่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนั่งมองดูจักรยาน
โอ
มันไม่แตกต่างอะไรของคนที่ทำ
้
garage ดีๆเคยเห็นนะอย่างโทนี่สตาร์คเห็นไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
มันทำในหนังอ่ะที่มันเอารถมาจอดจอดแล้วมันก็มีอุปกรณ์แต่งรถอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ในทางเดียวกันฮะคือคนที่ชอบอะไรสักเรื่องหนึ่งอย่างเช่นคนชอบเรื่องรถ
อืม อืม
สมมติเป็น vintage car ก็จะต้องมีอะไหล่บางอย่างเอามาติดผนังถูกไหม
อืม อืมอืม
อย่างผมเองอ่ะหมวกจักรยานผมแขวนเต็มผนังเลยแล้วลองจินตนาการดูนะถ้าเกิดเรามีโซฟานั่งมีเคาน์เตอร์เป็นมินิบาร์ก็ได้แบบเนี้ย
ค่ะ
คือไม่ได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวอะไรจริงจังอะนะแต่อย่างน้อยมีเครื่องดื่มนะเพื่อนฝูงมานั่งนั่งคุยกัน
ค่ะ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยในภาษาของคนที่สนิทกัน
อืม อืมอืม อ่า
คุณคิดว่ามันจะฟินขนาดไหน
นั่นน่ะสิแค่นึกก็อื้อหือสุดยอดแล้วอะ
เห็นไหม และเนี่ยแหละครับมันก็เป็นเหตุผลว่าเอ้ยทำไมเราถึงต้องลงทุนหาอุปกรณ์ตกแต่งอะไรที่มันจะมาช่วยทำให้ของที่เราเก็บมาบางคนเนี่ยอย่างคนผมก็บางทีไปบ้านของคนที่เป็นนักดื่มนะเขาจะเก็บวิสกี้อ่ะโอ้โหแบบบางขวดนี่แตะไม่ได้เลยราคาแบบไปคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่เขาก็จะมีเรื่องราวมี story เวลาที่เขาเดินเข้ามาดูปึ้ง เขาสามารถเล่าได้เป็นฉากๆเลยนะ
อืมอืม
อันนี้อย่างนี้งี้งี้เราฟังแล้วเราอินมาก
ค่ะ
มันทำให้เห็นแววตาของคนที่คุยแล้วรู้สึกเขามีความสุขทุกครั้งที่เขาพูดถึงอะ
ค่ะ
อย่างผมพูดถึงเรื่องการไปแข่งจักรยานที่ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จะมีหมวกมีเสื้อมีเหรียญมีอะไรอย่างเงี้ยนะเรามีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถตกแต่งสถานที่ของเราให้มัน
ค่ะ
เป็นเรื่องเดียวกันได้อะผมว่ามันจะมีความสุขมาก
ซึ่งคอนเซปต์อันนี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์ไงคะ
ไลฟ์สไตล์
ก็คือ good lifestyle เท่ากับ good living
ถูกต้อง
แล้วก็ good living เนี่ยเท่ากับ happiness
ใช่เลยถูกต้องเลยถูกต้อง
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือตอบโจทย์คอนเซปต์ความคิดอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งถามว่าเราเอาชั้นธรรมดามาวางมันก็ได้แหละแต่มันไม่ได้เขาเรียกสนอง need อะตอบยกระดับชีวิตของเราทีเนี้ยมันก็มีคอลเลกชันเข้าชุดกันใช่ไหมไอ้ข้างล่างนี่มันคืออะไรอะอลูมิเนียมหรือเหล็ก
อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะคะแล้วก็ไอสินค้าตัวนี้เนี่ยก็คือมีก็คือจริงๆถ้าสังเกตก็คือสินค้าของ
อลูมิเนียมอ๋อ
YS ส่วนใหญ่เราจะเล่นเรื่องไฟก็จะมีไฟอะค่ะใช่ค่ะ
มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ก็อย่างสินค้าตัวนี้เนี่ยสิ่งก็คืออย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอ c เซสซอรี่แขวนนะคะ
อ๋ออันนี้คือเลื่อนไปเลื่อนมาได้อ่าเป็นราวแขวนอย่างนี้ไม่ใช้ก็เอาออก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ไม่ใช้ก็เอาออกใช่ค่ะตรงนี้มันจะมีที่แขวนอยู่ข้างในอ่ะก็
อ่าฮะอ่าอ่า
ใช่ใช่อันนี้เอาเดี๋ยวจะเพิ่งเอาออกนะเอาออกไม่เป็น
อ่าอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาทำให้ผมดูก็ได้แต่คือว่าไอ้
ใช่ค่ะ
accessory พวกเนี้ยมันเป็นของที่ใช้บ่อยๆในห้องครัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ที่แขวนพวกทัพพีตะหลิวแขวนถุงมืออย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
วางขวดอันนี้วาง iPad ได้ไหมเนี่ย
ได้
ทำสูตรอาหารบางทีนั่งทำอะไรไปก็วางได้วางกระดาษทิชชู่
เออ ซึ่งจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะอ c เซสซอรี่แขวนนะพอดีแต่ตรงนี้ space มันจำกัดแล้วเราเอามาแค่นี้
พอดีพื้นที่สตูดิโอเรามันไม่ได้ใหญ่นะ <laughs> ก็ต้องขออภัยถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาดูนะฮะคุณภาพงานดีสวยๆแบบนี้นะก็เข้ามาดูที่
ค่ะ
BuiltInStudio ได้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะดูอื่นๆเนี่ยเราจะมี e-book นะแล้วก็มีเว็บไซต์นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะสอบถามเข้ามาก่อนก็แล้วกันนะ
อ่า เดี๋ยวกำลังลดไฟเล่นเล่นไฟให้ดูชนอันนี้
เอาโชว์นิดนึงโชว์ โอ้ dim ได้ด้วย dim ได้ด้วย
ดิมได้ด้วยฮะอย่างเงี้ยค่ะ
นี่
แล้วก็อันนี้คือมันเป็นแสง warm ธรรมดานะแต่มันสามารถมีไฟ
อ่าฮะ
RGB แต่พอดีอันนี้เราไม่ได้ติดตั้งนะก็คือถ้าเกิดแบบโหมดปาร์ตี้ไงปาร์ตี้อย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยโอ้โหแสงวิ่งแสงแบบสีฟ้าสีเขียวสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค ถูกต้อง ในฐานะที่พี่หมวยทำเกี่ยวกับเรื่องไฟมาเยอะเนี่ยไฟสมัยนี้ที่บอกว่ามันเทคโนโลยีมันไปไกลมากแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่บอก service น้อยเนี่ย
อืม
ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยมันดีกว่าเมื่อก่อนมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอ้ก็คือจริงๆเทคโนโลยีเรื่องไฟเนี่ยตอนนี้สังเกตคือมันเป็น LED ไปหมดแล้วไงใช่ค่ะซึ่ง LED เนี่ยก็คือ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกเมื่อก่อนฟลูออเรสเซนต์เนี่ยโอ้โหแบบว่า
เป็นหลอดๆก็ต้องมาเนี่ยอย่างไฟตรงเนี้ยผมก็เลือกแบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนหลอดนะถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งโคมเลยเขาก็บอกว่าพี่มันใช้นานมาก
ใช่ค่ะต้องมาเปลี่ยน ค่ะ อ่า
LED
ใช่ค่ะ
ไอ้เราด้วยความที่เราเป็นเจ้าของบ้านนะเราก็เป็นกังวลว่าโอ้โหถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนทั้งโคมฝ้าจะพังไหมอะไรไหมแต่คิดไปคิดมา5 ปี เออ
ใช่ก็รื้อฝ้าเลย
แล้วเขาก็บอกมันไม่ได้เปลี่ยนแย่ขนาดนั้นไงบางทีมันมีวิธีดึงออกมาดีๆมันก็สามารถเปลี่ยนได้
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะก็โอเค ก็ถือว่า
อืม
LED สมัยเนี้ยมันเทคโนโลยีมันมาไกลมากแล้วนะฮะแล้วตัวที่ผมชอบมากคือมันสามารถทำให้เกิด
ใช่
ambient light มันเป็น emotion light อะ
อืม
ที่เราเข้าไปอยู่แล้วมันรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแสงอะมันจะเกิด mood เกิดอารมณ์เกิดความปลอดภัยเกิดความรู้สึกต่างๆที่มัน แบบ feel good อะนะฮะ
อืมใช่ค่ะ
อ่ะโอเคก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหา อุปกรณ์บางอย่างที่ช่วยเติมเต็มทำให้ห้องในฝันของคุณอ่ะ <laughs> มันดูแบบเติมเต็มคุณค่าชีวิตของที่มีความหมายสำหรับคุณเยอะๆนะฮะลองมาดูที่BuiltInStudio นะฮะส่วนหนึ่งก็จะมีโชว์ไว้หรือจริงๆก็ไปที่โชว์รูมของ YS ก็ได้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวบอกนิดนึง
โชว์รูมของ YS อยู่ที่อ่อนนุช88 แยก 8 ค่ะอยู่ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์พวกเว็บไซต์นะอะไรต่ออะไรไว้ให้นะก็ ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวติดตามนะเดี๋ยวผมจะมีคลิปอื่นๆนะที่ของ YS เนี่ยเขาเอาเข้ามาแล้วเชื่อว่าน่าจะมาช่วยตอบโจทย์แก้ปัญหาสำหรับไลฟ์สไตล์ของคนที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของคุณทำบ้านให้คุณให้มันดีขึ้นติดตามไปก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ
โอเคกดติดตามด้วยค่ะ